นางเพียงฤทัย มีไป สำเร็จการศึกษาครุศาสตรบัณฑิต เอกพลศึกษา จากวิทยาลัยครูหมู่บ้านจอมบึง จังหวัดราชบุรี เกิดเมื่อวันที่ ยี่สิบสี่ พฤศจิกายน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยสอง ภูมิลำเนาเดิมอยู่บ้านเลขที่ เจ็ดสิบสอง หมู่ที่ สอง ตำบลจอมปลวก อำเภอบางคนที จังหวัดสมุทรสงคราม วัยเด็ก เข้าเรียนชั้น ป หนึ่ง ถึง ป สี่ จากโรงเรียนศาลเจ้าอาม้า ป ห้า ถึง ป เจ็ด จากโรงเรียนวัดบางน้อย แจ่มประชานุกูล ม หนึ่ง ถึง ม สาม โรงเรียนสกลวิสุทธิ์ จังหวัดสมุทรสงคราม จบ ปกศ.ต้นจากวิทยาลัยครูหมู่บ้านจอมบึง จบครุศาสตรบัณฑิต เอกพลศึกษา จากวิทยาลัยครูหมู่บ้านจอมบึง จังหวัดราชบุรี วัยทำงาน สิบสี่ พฤษภาคม สองพันห้าร้อยยี่สิบสอง เข้าบรรจุเป็นข้าราชการครูที่โรงเรียนบ้านหนองไผ่ ตำบลหินเหล็กไฟ อำเภอหัวหิน จังหวัดประจวบคีรีขันธ์ ยี่สิบ เมษายน สองพันห้าร้อยยี่สิบหก ย้ายมาดำรงตำแหน่งครูที่โรงเรียนศาลเจ้าอาม้า ตำบลดอนมะโนรา อำเภอบางคนที จังหวัดสมุทรสงคราม สิบสี่ มีนาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด ย้ายมาดำรงตำแหน่งครูที่โรงเรียนวัดบ้านไร่ ตำบลบ้านไร่ อำเภอดำเนินสะดวก จังหวัดราชบุรี ผลงานที่ได้รับการยกย่อง ได้รับคัดเป็นข้าราชการครูทางการศึกษาดีเด่น ครูผู้สอน กลุ่มสาระภาษาไทย ช่วงชั้นที่หนึ่ง ระดับทอง จากสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาสมุทรสงคราม ครูผู้สอนนักเรียนได้รับรางวัลระดับเหรียญทองแดง กิจกรรมวาดภาพระบายสี ประเภทบกพร่องทางการเรียนรู้ ระดับชั้น ป หนึ่ง ถึง ป หก งานศิลปหัตถกรรมนักเรียนภาคกลางและภาคตะวันออก ครั้งที่ หกสิบแปด จังหวัดระยอง ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยห้าสิบห้า ครูผู้สอนนักเรียนได้รับรางวัลระดับเหรียญทอง กิจกรรมการแข่งขันท่องอาขยานทำนองเสนาะ ระดับชั้น ป หนึ่ง ถึง ป สาม และระดับชั้น ป สี่ ถึง ป หก กิจกรรมการแข่งขันประติมากรรมระดับชั้น ป หนึ่ง ถึง ป สาม กิจกรรมการแข่งขันการผูกเงื่อน เดินทรงตัวและโยนบอล ระดับชั้น ป หนึ่ง ถึง ป สาม จากสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาราชบุรีเขต สอง หน้าที่พิเศษที่ได้รับมอบหมาย กิจกรรมเยี่ยมบ้านนักเรียน ดูแลกิจกรรมธนาคารความดี บันทึกทะเบียนนักเรียน เป็นคณะกรรมการฝ่ายวิชาการ คติพจน์ในการทำงาน การทำงานจะสำเร็จหรือล้มเหลว ไม่ใช่เพราะคนอื่น แต่เพราะตัวเองเท่านั้น นางสาวบุญเรือน ตระกูลไทยพิชิต สำเร็จการศึกษาศึกษาศาสตรบัณฑิต เอกประถมศึกษา จากมหาวิทยาลัยสุโขทัยธรรมาธิราช เกิดเมื่อวันที่ สี่ มีนาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยสาม ภูมิลำเนาเดิม บ้านเลขที่ หนึ่งร้อยสิบเจ็ดทับสิบ ตำบลบางแพ อำเภอบางแพ จังหวัดราชบุรี วัยเด็ก เรียนชั้น ป สี่ โรงเรียนวัดดอนเส้ง ป เจ็ด โรงเรียนวัดท่าราบ มศสาม โรงเรียนบางแพ บางแพประถมพิทยา ปวช วิทยาลัยเทคนิคโพธาราม ปริญญาตรี วิชาครู ศึกษาด้วยตนเอง วัยทำงาน สิบหก มิถุนายน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยยี่สิบสาม ครูหนึ่ง โรงเรียนวัดเขาแจง อำเภอบ้านโป่ง จังหวัดราชบุรี วันที่ หนึ่ง เมษายน สองพันห้าร้อยสามสิบเอ็ด อาจารย์หนึ่ง โรงเรียนวัดเวฬุวนาราม อำเภอดำเนินสะดวก จังหวัดราชบุรี สามสิบ กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ครูคศสอง โรงเรียนวัดบ้านไร่ อำเภอดำเนินสะดวก จังหวัดราชบุรี ผลงานที่ได้รับการยกย่อง ครูมาตรฐานระดับจังหวัด รางวัลหนึ่งแสนครูดี จากคุรุสภา หน้าที่พิเศษที่ได้รับมอบหมาย เจ้าหน้าที่ตรวจรับนมโรงเรียน เจ้าหน้าที่ตรวจรับพัสดุ คติพจน์ในการทำงาน วิริเยนะ ทุกขมะเจติ บุคคลจะล่วงทุกข์ได้เพราะความเพียร นางสาววิลวรรณ มิ่งแก้ว สำเร็จการศึกษา วิทยาลัยครูสวนดุสิต เขตดุสิต จังหวัดกรุงเทพมหานคร ปริญญาตรีวิชาเอกภาษาไทย วิชาโทประวัติศาสตร์ เกิดเมื่อวันที่ ยี่สิบสอง กันยายน สองพันห้าร้อยสาม ภูมิลำเนาเดิมบ้านเลขที่สอง ตำบลบ้านช่างหล่อ อำเภอบางกอกน้อย จังหวัดกรุงเทพมหานคร วัยเด็ก เริ่มเรียนที่โรงเรียนสนธิศึกษาในระดับชั้นอนุบาล ย้ายมาเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่หนึ่งถึงเจ็ด ที่โรงเรียนปิยะวิทยา ชั้นมัธยมศึกษาปีที่หนึ่งถึงสาม โรงเรียนวัดชิโนรส ปกส ปกสสูง ที่วิทยาลัยครูธนบุรี และปริญญาตรีที่วิทยาลัยครูสวนดุสิต วัยทำงาน เริ่มรับราชการปี สองพันห้าร้อยยี่สิบเจ็ด วันที่ ยี่สิบสาม พฤษภาคม สองพันห้าร้อยยี่สิบเจ็ด ที่โรงเรียนบ้านท่าหินโงน อำเภอเมือง จังหวัดชัยภูมิ วันที่ สิบหก สิงหาคม สองพันห้าร้อยสามสิบเอ็ด โรงเรียนวัดเขาขลุง อำเภอบ้านโป่ง จังหวัดราชบุรี วันที่ สิบสี่ ธันวาคม สองพันห้าร้อยสามสิบห้า โรงเรียนวัดบ้านไร่ อำเภอดำเนินสะดวก จังหวัดราชบุรี จนถึงปัจจุบัน ผลงานที่ได้รับการยกย่อง หนึ่ง รางวัลครูเกียรติยศ Teacher Award ประจำปี สองพันห้าร้อยสี่สิบหก สาขาภาษาไทย วุฒิบัตรแสดงว่าเป็นบุคลากรต้นแบบปฏิรูปกระบวนการเรียนรู้ สำนักงานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐาน กระทรวงศึกษาธิการ สอง ครุสภามอบเกียรติบัตรผู้เข้าร่วมการบันทึกสมุดบันทึกความเป็นครูดีอย่างต่อเนื่อง ตามโครงการเสริมสร้างคุณภาพ คุณธรรม จริยธรรม และจรรยาบรรณของผู้ประกอบอาชีพทางการศึกษา ประจำปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยห้าสิบสี่ สาม ได้รับเหรียญเชิดชูเกียรติ และเกียรติบัตรรางวัลหนึ่งแสนครูดี ประเภทบุคคลดีเด่น ครูดีเด่น ประจำปี สองพันห้าร้อยห้าสิบห้า ในฐานะเป็นผู้ปฏิบัติตามมาตรฐานวิชาชีพครู และจรรยาบรรณของวิชาชีพทางการศึกษา สี่ ชมรมครูผู้บริหารสถานศึกษา อำเภอดำเนินสะดวก คัดเลือกเป็นครูดีเด่น ประจำปีการศึกษา สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด มอบในวันที่ สิบหก มกราคม สองพันห้าร้อยห้าสิบเา หน้าที่พิเศษที่ได้รับมอบหมาย หัวหน้าการบริหารวิชาการ ครูดูแลหน้าที่เวรอบรมนักเรียน กลุ่มเวรชุดที่สาม คติพจน์ในการทำงาน จงรักษาความดีของตนไว้ดุจเกลือรักษาความเค็มฉันนั้น และทำหน้าที่ของตนเองให้ดีที่สุดในทุกๆวัน
วันนี้พวกเรานักเรียนชั้นม สาม ขอเป็นตัวแทนนักเรียนโรงเรียนวัดบ้านไร่ทุกคน กล่าวขอบคุณคุณครูทั้งสามท่านที่ให้ความเมตตาอบรมสั่งสอนพวกเราด้วยดีตลอดมา พวกเราขออวยพรให้คุณครูทั้งสามท่าน มีสุขภาพกาย สุขภาพใจที่แข็งแรง ใช้ชีวิตหลังเกษียณอย่างมีความสุขตลอดไป นักเรียนทั้งหมดทำความเคารพ